สวัสดีเนาะค่ะยามเช้าเนาะค่ะ สายกาแฟสายโกโก้ทางนี้เลยเนาะค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Room Coffee เนาะค่ะ เป็น Room Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะค่ะหนึ่งซองจะมีอยู่สิบห่อเนาะค่ะเราก็จะส่งได้ประมาณสิบแก้วเนาะค่ะสำหรับเป็น Room Coffee เฮาเป็นกาแฟบ่มีน้ำตาล มากด้วยสารสกัดสามสิบหกชนิดเนาะค่ะสำหรับกาแฟเฮาเนาะค่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบูมโกโก้เนาะค่ะ คือกันเนาะค่ะตัวนี้ก็จะเป็นบูมโกโก้เนาะค่ะ อืมตัวนี้ก็จะเป็นโกโก้ที่เข้มข้นและอร่อย ตัวนี้บ่มีน้ำตาลคือกันเนาะค่ะสามสิบหกชนิดคือกันใส่สารหวานแทนน้ำตาลเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดสนใจอยากลองก็สามารถคลิกใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะค่ะสำหรับกาแฟเพื่อสุขภาพเฮาเนาะค่ะ อืมสายสุขภาพห้ามพลาดเนาะค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะบ่มีน้ำตาลเป็นเข้มข้นมากๆเนาะค่ะ กาแฟก็จะหอมกลมกล่อมเนาะค่ะ อืมส่งได้ตัวนี้จะส่งได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะค่ะ น้ำธรรมดาเขาก็ส่งได้เนาะค่ะ ส่งได้ใส่แก้วเช็คเช็คเช็คอืมสามารถส่งได้ดื่มได้เนาะค่ะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเฮาเนาะค่ะบ่มีน้ำตาลใส่สารหวานแทนน้ำตาลมีสารสกัดเพิ่นหลายอีหลี
สารสกัดเพิ่นน่ะหลายหลายหลายอีหลีเลยเห็นบ่อืม
สารสกัดเพิ่นนี่หลายมากๆเลยสำหรับกาแฟเฮาเนาะค่ะ อ่าโกโก้เฮาก็คือกัน
ค่ะ โกโก้เฮาก็คือกันเนาะค่ะ